สวัสดีค่ะ ตอนนี้เล็กกำลังจะมาบำรุงต้นไม้ใส่ปุ๋ยนะ แต่เล็กจะมาแชร์วิธีการทำปุ๋ยหนึ่งบาทค่ะ วันนี้เล็กแชร์เรื่องทำปุ๋ยหนึ่งบาท คือมันเห็นผลดีมาก แล้วก็ราคาย่อมเยาและที่แน่ๆนะคะ ไม่ใช่เคมีเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปบำรุงปุ๋ยหนึ่งบาทนะ เดี๋ยวเล็กพาดูมะม่วงต้นนี้ก่อน มะม่วงต้นนี้เล็กปลูกเองนะคะ เพราะจากเมล็ดมันจะมีอยู่สองต้นในหลุมเดียวนะ ก็ มันจะแปลกประหลาดตรงที่ว่าเนี่ยค่ะ คือยอดของมะม่วงต้นนี้เอาไว้ลุ้นอีกแล้ว เหมือนต้นเมื่อกี้ที่เล็กเคยถ่ายไปนะคะ ว่ามันจะเป็นพันธุ์อะไรดูยอดนะคะ ถ้ามี
จะทราบนะคะ ท่านผู้รู้ผู้ไหน
ดูจากยอดเนาะผู้เชี่ยวชาญอาจจะรู้นะคะ ว่ายอดมะม่วงสีนี้สีชมพูนะคะ สวยสวยเลยแหละ ว่าออกมามันจะเป็นพันธุ์อะไรอันนี้ก็คือ รอลุ้นนะคะ เมื่อปีที่แล้วยังต้นเล็กๆอยู่เลยตอนนี้ก็คือโตแล้วขนาดปีนี้ฝนยังไม่มาสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะพูดถึงเรื่องมะม่วงอันนี้เล็กปลูกจากเมล็ดนะ ก็คือจะมาชวนปลูกด้วยค่ะ มาชวนปลูกด้วยทีนี้เรามาเข้าเรื่องปุ๋ยหนึ่งบาทกันเลย นี่ค่ะ ทำไมต้องว่าปุ๋ยหนึ่งบาท อันนี้ทุกคนมีหาง่ายมาก อันนี้ก็คือเป็นขี้วัวนั่นเองนะคะ สีดำสวยมากเลย เดี๋ยว ทุกคนดูนะเวลาที่เล็กเอาขี้วัวใส่รอบต้นไม้แล้ว เวลารดน้ำลงไปคือดำสวยมากเลยนะคะขี้วัวที่นี่อ่ะขี้วัวทำไมต้องบอกว่าปุ๋ยหนึ่งบาท มันไม่ใช่มีแค่นี้นะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงก็คือ คือเล็กจะซื้อขี้วัวมาเนี่ยถุงละห้าสิบบาทนะถุง ประมาณ อาหารหมูนะคะ ทุกคนก็ถ้าเทียบออกมาคิดเป็นอัตราส่วน เท่านี้ก็คงจะตีเป็นหนึ่งบาทนะคะ เพราะว่ามันมันได้เยอะเหมือนกัน ก็ใส่ลงไปเลยนะ ขออภัยนะไม่ได้เอาแบบขาตั้งกล้องมานะคะ ก็เลย อ่า นี่เห็นไหมดำเลยค่ะกลบ ความเป็นมาของที่นี่ก็คือ อันนี้ที่เห็นแบบเป็นหินแบบนี้นะคะ ก็คือถมถมที่ลงไปห้าสิบเซนแต่ว่าดินข้างล่างเป็นดินดีดินสวยคือ อ่าที่นี่มันจะเป็นสวนสวนกล้วยเก่า แล้วก็มีมะม่วงต้นใหญ่ๆ แล้วมันจะมีการ ทับถมของใบมะม่วงใบไม้อะค่ะ แล้วดินข้างล่างเนี่ยมันก็เลยดีนะ ดูขนาดมะม่วงสองต้นนี้คือ คือปลูกแบบลืมๆอะค่ะ ปลูกทิ้งไว้น่ะ มันก็ยังโตดูสิคะ อีกสองปีออกลูกแน่นอน นี่ค่ะ เล็กจะมาชวนบอกว่ารีบปลูก <laughs> ชวนปลูกด้วยนะคะใครชอบกินผลไม้อะไรปลูกนะคือ คือตอนนี้เล็กได้รับสิ่งนั้นแล้วก็คือความภาคภูมิใจและความสุขอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันต่อนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรดให้ดู อ่ะรดเลยเพราะว่ามันจะมีอีกชั้นหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็รดน้ำก็ใส่ปุ๋ยบริเวณรอบๆโคนหรือโคนก็ได้อันนี้ทำไมต้องใส่ใส่ขี้วัวเยอะได้เพราะว่ามันเป็นแบบ คือมันหยั่งรากแล้วมันแข็งแรงแล้วแล้วมันก็ต้นใหญ่นะคะไม่ใช่ว่าปลูกใหม่แล้วเราจะใส่ปุ๋ยเยอะอย่างเงี้ยมันจะเค็มเกินไปนะคะ อ่ะ เห็นไหมเนี่ยรดลงไปแบบเนี้ย คือมันจะไปผสมกับดินด้วยนะคะจุลินทรีย์ธรรมชาติ คือมันดำอ่ะเล็กชอบนะขี้วัวที่นี่นะสวยนะคะ นี่ โอเค ต่อมา นี่ค่ะ ใส่ตัวนี้ หลายๆท่านก็คงจะรู้ว่าใบไม้ที่มีไนโตรเจนสูง ก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้ก็คือมันจะหุบแล้วนะเพราะว่ามันเย็นอันนี้คือใบกระถินค่ะอย่าทิ้งนะคะคือใครแบบว่าบางคนอ่ะเขาปลูกไว้เป็นสวนเลยนะคะเพื่อจะเอามาทำปุ๋ยคือบางท่านนะคะเอาไปทำเอ่อเป็นดินปลูกอะค่ะหรือดินก้นหลุมเดี๋ยวเล็กจะมาบอกสูตรนะก็เอาใบเนี่ยแหละค่ะกระถินนะ นี่ค่ะ วางทับลงไปเลย ไม่ต้องหมัก ฝน จะมาหมักให้เราอันนี้เป็น มีเถาวัลย์ของไอ้ อะไรนะ น้ำนมราชสีห์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะที่เป็นสมุนไพรที่มันมียางขาวๆออกมาก็ใส่ลงไปเลยค่ะเป็นใบไม้เป็นจุลินทรีย์ธรรมชาติเนี่ยโปะไปเลย แล้วถ้ามีใบไม้แห้งก็ใส่คลุมลงไปอีกเดี๋ยวเล็กพามาเอานะคะอันนี้คือ คือเล็กแชร์สิ่งที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์ นี่ค่ะ ปกคลุมลงไปอีกชั้นหนึ่งนี่แหละนี่คือการบำรุง ที่ง่ายที่สุด ใช้มือเดียวก็ โอเคอยู่เหมือนกันนะนี่ <laughs> นี่นะคะนี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่ตอนแรกตอนนี้ไม่ภูมิใจนะคือคือมันโตขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งนะ อันนี้ก็จะใส่เหมือนกันนี่เห็นไหมคือหญ้าที่เราแบบว่าถางแล้วก็ตัดมาเราจะกองกองไว้อย่างนี้เพื่อที่เราจะเอามาใส่อีกต้นนี้เห็นไหมต้นนี้ชื่อว่าบุปผาชนถ้าใครดูคลิปเล็กตั้งแต่แรกๆนะจะจำได้ว่าแบบคือมันต้น ที่ถ่ายไปตอนนู้นมันต้นแค่นี้ เนี่ยตอนนี้มันโตแล้ว <laughs> ผ่านไปแค่แค่ปีนะคะนี่ ดู เนี่ยลุ้นอีกแล้วมันจะเป็นพันธุ์อะไร เพราะจากเมล็ดต้นนี้เล็กก็ปลูกคือสูงมากน่าจะเกือบสามร้อยเมตรแล้วนะคะ เอ้ยโทษสามร้อยเซนติเมตร เนี่ยค่ะ เนี่ยเกือบถึงมะพร้าวไม่ใช่ มะพร้าวมันอยู่ห่างอยู่นะคะเนี่ยภูมิใจมากตรงนี้เหมือนกันเล็กจะใส่ปุ๋ยศูนย์ไอหนึ่งบาทเหมือนกันง่ายๆใส่แค่นี้นะคะก็คือหนึ่งปุ๋ยคอกเนาะแล้วก็ใบไม้แล้วก็ที่แน่ๆเลยก็คือ ไป เนี่ยค่ะมีก้ามปูกับใบกระถินโปะลงไปคือใบจะเขียวมากเพราะว่าในใบกระถินมันจะมีไนโตรเจนสูง นะเห็นไหมโอ้มีความสุขดูสิคะออกยอดเนี่ยต้นใหญ่ละเห็นไหมแป๊บเดียวปีหน้าปีหน้าได้เห็นลูกแน่นอนนะคะเหมือนทองดำต้นนั้นเลยก็คือเล็กมาชวนชวนปลูก อันนี้เล็กต้องระวังนิดนึงนะมันจะมี หนามของไมยราบ ถ้ามีถ้ามีคาดอะค่ะจะง่ายกว่านี้ เอา ไม่อยากไปเกาะกระโปรงแล้วด้วย ก็คือ ตรงนี้มันจะเป็นสวนบ้านมันจะมันจะห่างไกลอยู่อะค่ะก็คือเล็ก เล็กมาจาก ธุระข้างนอกนะก็เลยก็เลยใส่กระโปรงจริงๆแล้วจะใส่กางเกงมันค่อยสะดวกนี่ไง เดี๋ยวเล็กก็จะเอาปุ๋ยขี้วัวมาโปะอีก แล้วก็ เดี๋ยวพฤษภาก็หน้าฝนแล้ว นะก็สวยเนี่ยค่ะง่ายๆอันนี้คือปุ๋ยศูนย์บาทคือบางคนอาจคิดไม่ถึงคิดไม่ถึงอะไรรู้ไหมคะคือลืมบางทีเลยโอ้ยมีแมว มีแมวมาแอบดูด้วย แมวเพื่อน <laughs> นี่ ใส่ลงไป ไม่มีพอประมาณ นะคะคือ หญ้าไม่มีกำหนดแล้วค่ะ ไม่มีกำหนดว่าต้องใส่แค่นี้แค่นี้ไม่มีนะยิ่งโปะเยอะยิ่งดีเดี๋ยว จุลินทรีย์ธรรมชาติจากปุ๋ยขี้วัวแล้วก็เนี่ยค่ะ โดนน้ำแล้วมันจะย่อย นะอันนี้คือปุ๋ยธรรมชาติ หาง่ายมากอย่าลืมนะคะอย่าลืมทำดูนี่รับรองว่ามะม่วงต้นนี้ท่านผู้ชมคอยดูนะว่าเออมันจะเป็นพันธุ์อะไรเลยเลยก็ลุ้นนะเพราะว่าไม่ไม่ค่อยเห็นแบบว่า เออยอดมันเป็นสีชมพูนะคะเดี๋ยวจะคอยดูว่าเออออกลูกมาจะเป็นยังไงแล้วก็ต้นนี้สวยแน่นอนเพราะว่าได้ปุ๋ยแล้ว <laughs> นานปีดีดักนะคะเล็กจะมาใส่ปุ๋ยต้นไม้ที่นี่นะ นี่ เดี๋ยวจะเก็บถุงไว้ ไปบำรุงมะนาวเดี๋ยวค่อยมาดูมะนาวนะวันหน้าเล็กดีใจมาก <laughs> ย้ายมาจากหลังบ้านแล้วมาไว้ที่สวนสามต้นย้ายมาปีนี้ปีที่สองแล้วค่ะก็ยังไม่ออกลูกแต่ปีนี้ออกลูกแล้วก็คือมันจะมันจะแบบว่าเอออย่างรากแล้วก็ แข็งแรงเนาะมันถึงจะออกลูกอ่ะให้ดูใกล้ๆอย่าให้ดูตรงนั้นก่อน <laughs> เป็น ไอเนี่ยค่ะ ข่า แล้วก็มีกล้วยนะ กล้วยก็เออก็ยังออกหวีออกปลีมาอยู่นะ อันนี้ก็คือเป็นขาขาแดงอะค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเป็นสวน แล้วมันจะมีเอ่อต้นอะไรนะสาบเสือคุมอยู่นะ เพราะว่าเราเราไม่ค่อยได้มาดูแลนะ แต่ตรงนี้ใครยังไม่มีเนี่ยค่ะ เกิด มันปลิวมา จากสวนอีกฝั่งหนึ่งมันมีแบบมาแบบเดิมๆด้วยแหละเห็นไหมคะ นี่ อันนี้คืออะไร อ่า ต้นต้นหนาดน่ะท่านผู้ชมต้นหนาดเป็นสมุนไพร นี่ อุ้ยลมมาขอให้ฝนตกที นี่นะคะ เป็นสมุนไพร สวยมากเลย นี่ก็คืออยู่ได้ ต้นเนี้ยใช้ไล่แมลงได้เพราะมันมีกลิ่นแบบกลิ่นหอมๆฉุนๆนะคะ แล้วก็เอาไปต้ม นะไม่ถ่ายให้ดูนะคะว่าเออมันมันอยู่ได้นะ แล้วมันสวยด้วยให้ดูสีเขียวนะคะ สวยเยอะเลย ดูแบบเม็ดแก่ๆก็ปลิวแล้วมันก็จะเกิด <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะคะ เราถอนทีนี้มันก็จะเป็นปุ๋ยเนาะ โอเค คลิปนี้มาบอกนะคะ แบ่งปันวิธีการทำปุ๋ยหนึ่งบาท เล็กเรียกตั้งขึ้นมานะคะ ปุ๋ยหนึ่งบาท ถั่วเฉลี่ยออกมาก็แค่บาทเดียวเท่านั้น แล้วก็นี่ค่ะ เอาใบไม้แห้งใส่ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ